สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามขอเสนอ ทำแท้งแท้งทั้งชีวิต จากกรรมทันตาของคนสร้างกรรม โดยปารณีคชพร กรรมไม่ว่าทำน้อยทำมากยังไงก็ต้องได้รับผลของการกระทำอยู่ดี ไม่สร้างกรรม ก็ไม่ต้องรับกรรม เรื่องเล่าสะท้อนชีวิตจริงของคนสร้างกรรมที่เกิดขึ้นรอบๆตัว เนื้อหาสาระมีเป้าประสงค์เพื่อชี้ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ อาทิเช่น ทุบหัวควาย ก่อนตายทุรนทุรายอย่างควาย ถูกยิงตาทะลุ กรรมตามทันไม้เสียบตาหมา ทำแท้ง แท้งทั้งชีวิต ทุบตีบุพการี มือเน่าจนเป็นเนื้อร้าย แย่งคนรักผู้อื่นจนเสียโฉม ปวดหลัง กรรมจากการขี่รถไล่ทับสัตว์เลื้อยคลาน การทำแท้งมันบาปหนักหนา เท่ากับทำร้ายด่าทอพ่อแม่เลย ที่สำคัญชีวิตจะตกต่ำทำกินไม่ขึ้น กลุ่มเพื่อนๆทั้งหญิงและชายรวมทั้งผู้เขียนด้วย 4-5 คนร้องปราม นายโตมาพรหมมา เพื่อนเก่าแก่ที่เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนรัฐบาลเล็กๆในชนบทแห่งหนึ่งที่กาฬสินธุ์ หลังด้านด้นเข้าเมืองหลวงกรุงเทพมหานครพร้อมกับแฟนสาวเพื่อทำแท้งเอาเด็กในครรภ์ออก หลังจากพบความผิดปกติของแฟนสาว แต่เขาก็ได้นัดเพื่อนๆที่อยู่อาศัยและเข้ามาทำงานในกรุงเทพเพื่อปรึกษาและให้พาไปยังโรงพยาบาลหรือไม่ก็คลินิกที่มีประสบการณ์และรับทำเรื่องทำนองนี้ เมื่อถูกบรรดาเพื่อนๆติติงคัดค้านไม่เห็นด้วย ทั้งสองก็ดูเหมือนจะคล้อยตาม มีท่าทีที่อ่อนลงและเริ่มคลายความวิตกกังวลลง เฮ้ยแต่ข้ากับแฟนยังไม่พร้อมนะ โตมาเริ่มหาเหตุผลแย้งอีกเป็นถึงข้าราชการแต่บอกว่าไม่พร้อมมันเป็นข้ออ้างแท้ๆแกเห็นใจผู้หญิงบ้างสิว่าเพื่อน สงสารเลือดเนื้อเชื้อไขที่จะเกิดขึ้นเขาบริสุทธิ์แล้วที่พวกเองสนุกกันทำไมไม่คิดป้องกัน สมพรเพื่อนสาวคนหนึ่งพูดขึ้น ก่อนที่ผู้เขียนจะเสริมขึ้นอีกว่า แลกเอานะกับการรับผิดชอบชีวิตน้อยๆที่จะเกิดขึ้นมาลืมตาดูโลก ที่วันใดวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นทรัพยากรของชาติก็ได้ หรือไม่ก็เป็นคนดังมีชื่อเสียงทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินคนหนึ่งเชียวนะ ที่สำคัญผลที่ได้แกสองคนอาจจะสบายและภูมิใจในช่วงปลายของชีวิต กลับกันถ้าหากแกทำลายชีวิตบริสุทธิ์โดยใช้เงินเพื่อแลกกับความสนุกสะดวกสบาย ชีวิตของแกสองคนอาจพังพินาศได้ แกจำไว้นะทำแท้งน่ะแท้งทั้งชีวิต เมื่อไม่สามารถทัดทานเหตุผลของเพื่อนๆได้ ในที่สุดโตมาและแฟนสาวก็จำต้องเดินทางกลับภูมิลำเนา และสัญญาว่าจะกลับไปใช้ชีวิตตามประสาสามีภรรยาและลูกน้อยที่จะเกิดมา นาทีนั้นได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้เขียนและกลุ่มเพื่อนๆเป็นอย่างมาก ที่อย่างน้อยก็ได้ยับยั้งการทำบาปและการให้ชีวิตใหม่กับเด็กน้อยที่จะเกิดขึ้นมาลืมตาดูโลกอย่างที่เขาต้องการ การห้ามปรามการกระทำบาปนอกจากจะช่วยให้เพื่อนและลูกน้อยพ้นบ่วงกรรมแล้ว ผลบุญยังส่งผลต่อผู้ห้ามการก่อกรรมได้รับอานิสงส์ที่ดีตามมา ซึ่งสิ่งที่ได้รับโดยฉับพลันทันทีนั่นก็คือความปิติอิ่มใจ เมื่อเห็นเพื่อนรักยอมรับในสิ่งที่กระทำในเวลาต่อมา โตมาอาจารย์หนุ่มก็ได้ลูกแฝดที่สำคัญเป็นแฝดชายและหญิงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู มาลินีอีกราย ที่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ก่อนภาพเก่าจะผุดขึ้นในความทรงจำและหากย้อนกลับไปได้เธอจะไม่ก่อเวรเยี่ยงนี้อย่างแน่นอน ดาวประจำออฟฟิศที่เย่อหยิ่งอย่างมาลินีเนี่ยข้าจะต้องเด็ดมาเชยชมให้ได้เสียงของก๊วนหนุ่มๆที่ว่างงานพากันพูดจาแทะโลมหญิงสาวสวยประจำออฟฟิศแห่งหนึ่งอย่างสนุกปาก ซึ่งก็ไม่พ้นเรื่องบนเตียงที่พวกเขาจินตนาการวาดวิมานในอากาศแต่ลึกๆแล้ว พงษ์ชอบมาลินีอย่างหมดใจ ในที่สุดมาลินีกับพงษ์ก็คบหากันเป็นคู่รักตามประสาหนุ่มสาวที่หน้าตาดีทั้งคู่และทำงานในบริษัทใหญ่ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร มาลินีวัย 28 เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์องค์กร ขณะที่พงษ์อายุ 32 หนุ่มหล่อฝ่ายการตลาด ทั้งคู่ดูเหมาะสมกันดีในสายตาเพื่อนพนักงาน เมื่อไหร่จะแต่งวะคู่นี้เห็นหวานจนมดอิจฉาน้ำตาลเรียกว่าพี่ เพื่อนร่วมงานทั้งชายหญิงที่เป็นกองเชียร์กระเซ้าเย้าแย่ก่อนที่พงษ์จะตอบกลับว่า แต่งแน่อีกสักปีหน้าตัดชุดรอได้เลยขอทำงานเก็บเงินอีกสักหน่อย ประโยคนี้ทำให้มาลินีถึงกับหน้าแดงปลั่งอมยิ้มมุมปากอย่างภูมิใจที่แฟนหนุ่มประกาศก้องต่อหน้าเพื่อนๆว่าจะแต่งงานกับเธอในปีหน้า เธอส่งยิ้มให้เพื่อนๆอย่างเขินอายก่อนจะพากันเดินออกจากที่ทำงานกลับไปใช้ชีวิตตามประสาคนรักหลังเลิกงาน ในที่สุดคนทั้งคู่ก็ตัดสินใจเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา คนทั้งคู่สัญญาต่อกันว่าจะตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเก็บทองและสร้างอนาคต และวาดแผนว่าจะมีลูกที่น่ารักด้วยกัน มีบ้านสักหลังชานเมืองเป็นของตนเอง วันหนึ่งทางบ้านของพงที่ขอนแก่นเกิดปัญหาขายขาดทุนผู้เป็นมารดาได้โทรศัพท์หาลูกชายบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง หลังจากที่ไม่พบหน้ากันเป็นเวลาเกือบปี พงสงสารมารดาและคนในครอบครัวมากทำให้เขาต้องนำเงินที่เก็บไว้ได้จำนวน 400,000 กว่าบาทส่วนตัวของเขาที่จะเป็นทุนทั้งแต่งงานและสะสมไว้เพื่อซื้อบ้านในอนาคตให้กับผู้เป็นมารดาก่อนจำนวนกว่าครึ่ง เพื่อที่จะช่วยเหลือทางบ้านในช่วงเวลาที่คับขัน เนื่องจากเวลานี้ห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ลุกไล่ล่ากิจการเล็กๆของคนท้องถิ่น ที่ทำมาหากินมาดั้งเดิมจนไม่สามารถจะยืนอยู่ได้ ผู้คนทั่วไปต่างตื่นเต้นกับห้างของต่างชาติ ที่มองว่ามีสินค้าที่มากกว่าถูกกว่าและมีอะไรตื่นตาตื่นใจหลากหลาย แถมยังมีร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน ส่งผลให้ร้านค้าของชำเก่าแก่ต้องล้มละลายตายจากรวมทั้งร้านของครอบครัวพงด้วย พงตัดสินใจเล่าปัญหาในครอบครัวทางบ้านให้กับมาลินีคนรักฟังในฐานะที่เธอใกล้ชิดที่สุด มาลินีเก็บงำเงียบโดยไม่ปริปาก มรสุมชีวิตยังคงวนเวียนหนักๆเข้า ทางบ้านพงก็มีปัญหาขึ้นอีก คราวนี้ผู้เป็นบิดาเกิดล้มป่วยเส้นเลือดในสมองแตก พงขอลางานที่บริษัทกลับไปเยี่ยมพ่อที่อาการโคม่าที่บ้านเกิด ปล่อยให้มาลินีอยู่ลำพัง แน่นอนว่าเขาในฐานะลูกชายคนโตที่ทำงานเป็นหลักเป็นฐานที่สุด ต้องออกทุนรักษาพยาบาล ในที่สุดบิดาพงก็ลาจากโลกนี้ไป ทิ้งไว้แต่ความโศกเศร้าให้กับพงและทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้เป็นมารดา พงคิดหาทางลาออกจากงานประจำแล้วกลับบ้านเกิดเพื่ออยู่กับมารดาและหางานอื่นที่เขาสามารถทำได้ หรือเอาวิชาความรู้ประสบการณ์ด้านการตลาดจากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เขาทำงานอยู่มาปรับใช้กับการลงทุน เพื่อจะทำให้เกิดกิจการใหม่ๆมาลินีไม่เห็นด้วยและมีปากเสียงกันอย่างหนัก แม้พงจะพยายามอธิบายถึงสภาพจิตใจของมารดาและความห่วงใยที่มีอยู่ เงินที่สะสมมาเพื่อที่จะลงทุนใช้ชีวิตคู่กับมาลินีต้องเป็นอันล่มสลายลง เมื่อมีปากเสียงหนักข้อขึ้นพงก็ไม่กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ ขณะที่มาลินีประชดชีวิตด้วยการเที่ยวและดื่มกับกลุ่มเพื่อนๆในยามค่ำคืนและห้วงเวลานั้นก็มีหนุ่มหล่อเพลย์บอย ที่เพื่อนแนะนำให้รู้จักในสถานที่อโคจรเข้ามาเกี่ยวพาราสี เพราะมาลินีเป็นหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง แม้ในใจของมาลินีจะรักพงมาก แต่ด้วยความที่พงไม่สนใจใยดีและคิดแต่จะย้ายถิ่นฐานหนีเธอกลับไปอยู่ต่างจังหวัดกับครอบครัว ทำให้เธอรู้สึกคับแค้นใจและคิดประชด ในที่สุดค่ำคืนนั้นเธอก็ตกเป็นของชายหนุ่มรายนั้น พงลาออกจากงานกลับไปอยู่ที่ขอนแก่นพร้อมกับเงินติดตัวไม่มาก ในขณะที่เขายังห่วงใยมาลินีและสัญญาว่าจะกลับมากรุงเทพบ่อยๆและไม่คิดจะทิ้งขว้างเธอ เพียงแต่อยากให้เธอเข้าใจในสถานการณ์ที่พงเป็นอยู่ และหากมาลินีต้องการย้ายรกรากมาอยู่กับเขาที่ขอนแก่น ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่จะใช้ชีวิตด้วยกันที่ต่างจังหวัด มาลินีขาดการติดต่อกับพง แม้พงจะพยายามติดต่อหลายครั้งกลับกันห่วงเวลาที่พงอยู่ต่างจังหวัด มาลินีก็เริ่มแต่งตัวมากขึ้นและออกไปเที่ยวเตร่หลับนอนกับหนุ่มเพลย์บอยคนนั้น ถึงขั้นจะใช้ชีวิตร่วมกัน ในที่สุดมาลินีจึงตัดสินใจโทรศัพท์บอกเลิกรากับพงคนรักเก่า และคิดจะมาใช้ชีวิตกับหนุ่มคนใหม่ที่เธอมองว่าทั้งฐานะและหน้าที่การงานที่ดีกว่า และจะนำพาความสุขมาสู่เธอ โอ๊กโอ๊กโอ เป็นอะไรมาลินีเพื่อนสาวแผนกเดียวกันถามด้วยความห่วงใยกับอาการไม่สู้ดีของเธอ แล้วจู่ๆร่างมาลินีก็ทรุดหวบลงไปกองกับพื้นห้องน้ำมาลินีค่อยๆลืมตาเห็นภาพรางๆของเพื่อนรายล้อมอยู่ 3-4 คน จึงรู้ว่าเธอมานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านพระราม 9ใกล้ที่ทำงานของเธอ เป็นอะไรคะคุณพยาบาล มาลินีถามนางพยาบาลสาวสวยที่ยืนยิ้มหวานให้ เดี๋ยวรอพบคุณหมอด้านในค่ะเมื่อมาลินีพาร่างอันบอบบางอิดโรยเดินเข้าไปในห้องของหมอสาวใหญ่ร่างท้วม นั่งก่อนค่าคนไข้ คุณหมอหน้าตาท่าทางใจดีรับไหว้มาลินี คุณตั้งครรภ์ได้2 เดือนหรือ4 สัปดาห์แล้วนะคะหมอขอแสดงความยินดีด้วยทุกอย่างปกติ เดี๋ยวหมอจะจ่ายยาบำรุงเด็กในครรภ์ให้ไปทานที่บ้าน มาลินีตกใจเล็กน้อยแต่ในที่สุดเธอก็เดินทางไปหาหนุ่มเพลย์บอยผู้นั้นที่บ้านย่านรังสิต และบอกความจริงให้ฟัง แฟนใหม่ของเธอทำสีหน้าตกใจแต่ก็ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอยู่ในทีโดยไม่ให้มาลินีล่วงรู้ถึงความรู้สึกลึกๆที่มันเหมือนมีมีดแหลมมาทิ่มแทงและเฉือนเอาหัวใจของเขาให้ออกจากขั้ว เอาน่าไม่ต้องห่วงผมจะรับผิดชอบคุณและลูก แต่ตอนนี้คุณกลับไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวจะไปส่งที่อพาร์ตเมนต์ หลายวันต่อมามาลินีต้องทุกข์ใจอย่างหนักเพราะจู่ๆแฟนหนุ่มคนใหม่ของเธอก็หายหน้าไปแถมไม่ติดต่อกลับมาแม้เธอจะพยายามติดต่ออยู่หลายครั้ง ในที่สุดมาลินีก็ออกเดินทางไปหาคนรักที่บ้านรังสิตอีกครั้ง เพื่อพูดคุยเรื่องแต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะท้องก็โตขึ้นทุกวันจนเพื่อนร่วมงานเริ่มซุบซิบ เมื่อไปถึงหน้าบ้านและกดกริ่งก็ไม่ปรากฏร่างของแฟนหนุ่มออกมาเปิดประตูรับเหมือนเช่นเคย แต่กลับกลายเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวยที่แต่งตัวภูมิฐานออกมายืนรับแทน มาพบใครไม่ทราบหล่อนทิ้งน้ำเสียงอย่างเชื่อดเฉือนทาริศมาลินีขานชื่อผู้ที่จะมาพบด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบา เธอมาพบสามีฉันด้วยเหตุอะไร ตอนนี้เขาไม่สะดวกที่จะพบใคร ขอโทษฉันเป็นภรรยาเขาเพิ่งเดินทางกลับจากอเมริกาและต้องการอยู่กับครอบครัว และไม่ต้องการรับแขก จากนั้นหญิงสาวที่ดูภูมิฐานแต่สีหน้าที่ชาไปด้วยความอำมหิตเลือดเย็นก็ปิดประตูรั้วบ้านและเดินหายเข้าไปในบ้าน มาลินียืนทื่อราวกับร่างไร้วิญญาณ เมื่อได้ยินข้อความที่ถูกส่งกลับมาอย่างเชื่อดเฉือนบาดหัวใจ เธอรวบรวมสติได้ก็เดินร่ำไห้อย่างหมดอาลัยตายอยากและไม่อยากจะเชื่อว่าห่วงเวลาที่เธอคบกับทาริศ3 เดือนเธอไม่รู้ระแคะระคายเลยว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว มาลินีน้ำตาไหลอาบแก้มเป็นทางราวกับน้ำประปาที่ไหลออกจากก๊อกสองมือประคองลูกในครรภ์ลูบไล้ไปมาอย่างทนุถนอมที่ชีวิตบริสุทธิ์ที่จะออกมาลืมตาดูโลกโดยไม่มีพ่อ ในที่สุดมาลินีจึงหันไปปรึกษาเพื่อนและช่วยกันหาทางออกเพื่อนชักชวนให้เธอไปเอาเด็กออกเพื่อช่วยให้เธอสามารถยืนอยู่ในสังคมต่อไปอย่างสง่างามโดยเฉพาะเธอต้องทำงานพึ่งเงินเดือนขององค์กร จริงอยู่แม้ว่าเธอสามารถทำงานเป็นพนักงานต่อไปได้แต่ทว่าเธอจะทนอยู่อย่างไร ท่ามกลางการติฉินนินทาว่าเธอท้องไม่มีพ่อ มาลินีเห็นดีเห็นงามด้วยเพราะเธอเองก็รู้สึกเจ็บใจกับทาริศที่หลอกลวงทำให้เธอชอกช้ำใจต้องพบกับทางตันของชีวิตนี้ต้องลงนะแก้วแก้วไปเป็นเพื่อนหน่อยนะท้องโตขึ้นทุกวันและแพ้รุนแรงไม่อยากให้ใครรู้มากกว่านี้ อีกอย่างหากพ่อกับแม่รู้เข้ามีหวังตายแน่ๆมาลินีบอกกับเพื่อนสาวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเธอจะเอาก้อนเลือดบริสุทธิ์ที่เกิดจากความสนุกชั่วข้ามคืนออกไปให้พ้นตัวและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิมตามที่เธออยากเลือกเดินที่คลินิกแห่งหนึ่งมาลินีตัดสินใจผลักประตูกระจกก้าวเข้าไปพร้อมกับเพื่อนสาวที่จับมือเธอแน่น ชั่วอึดใจเดียวเธอก็กลายเป็นสาวโสดในชั่วพริบตา เธอจ่ายเงินไปจำนวนหนึ่งและนอนพักฟื้นจนกระทั่งหายดีและไปทำงานเหมือนเช่นปกติ ด้วยใบหน้าแจ่มใส และดูสวยสะพรั่งยิ่งกว่าเดิมที่แพ้ท้องจนดูซูบซีด เวลายังคงเดินหน้าอย่างสม่ำเสมอ1 ปีผ่านไปหลังจากเธอตัดสินใจทำแท้ง เธอก็พบกับนักธุรกิจหนุ่มเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างคนหนึ่งที่มาติดต่องานกับเธอและเกิดชอบพอ ในที่สุดคนทั้งคู่ก็ตกลงใจคบหาดูใจกัน แต่คราวนี้เธอระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ด้วยการไม่ทำอะไรนอกลู่นอกทางเหมือนที่ผ่านๆมา ในที่สุดคนทั้งคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานกัน และต้องการมีทายาท มาลินีออกจากงานประจำเพื่อมาช่วยกิจการสามีในแผนกบัญชีและประชาสัมพันธ์ รับงานติดต่อประสานงาน แน่นอนว่าคนทั้งคู่อยากมีทายาท แต่แทบไม่น่าเชื่อ ว่าหลังพยายามอยู่หลายครั้งมาลินีก็ไม่ท้องเสียทีและมีอยู่ครั้งหนึ่งอาการของเธอดูเหมือนคนตั้งครรภ์อยากรับประทานของเปรี้ยวอาหารรสจัดและคลื่นไส้อาเจียน เป็นลมบ่อยครั้งแต่เมื่อไปตรวจการตั้งครรภ์ที่โรงพยาบาลกลับพบว่ามีอาการปกติไม่ได้ตั้งครรภ์แต่อย่างใด มาลินีผิดหวังกลับมา ในเวลาต่อมาความหวังของเธอและสามีก็ประสบความสำเร็จ มาลินีตั้งท้องอ่อนๆ ทุกคนในบ้านดีใจโดยเฉพาะผู้เป็นสามี ช่วงที่เธออยู่บ้านและเดินลงบันไดเพื่อทำอาหารเช้าปรากฏว่าเธอเกิดสะดุดพรมเช็ดเท้าและพลัดตกบันได เธอพยายามพยุงกายลุกขึ้นจากชานพักแต่มาลินีก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเห็นเลือดสีแดงสดไหลเป็นทางยาวลงมาที่ขาและกองกับพื้นเธอแท้งอย่างน่าเสียดาย และเสียใจกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และเฝ้าครุ่นคิดว่าทำไมหนอลูกถึงไม่มาเกิด หรือมาเกิดก็มีอันพลัดพรากหรือเป็นกรรมของเธอที่เคยทำแท้งพอชีวิตจะสมบูรณ์ก็ต้องพังทลายเสียก่อน เพราะหลายเดือนผ่านไป เมื่อเธอใช้ชีวิตตามปกติกับครอบครัวหลังแท้งลูก จู่ๆสามีก็บอกว่าหาแม่ของเด็กได้แล้ว เพราะเขาต้องการมีทายาท เนื่องจากทางครอบครัวเป็นคนจีนโดยเฉพาะลูกชาย ในเมื่อมาลินีไม่สามารถมีลูกให้ตระกูลนี้ได้ก็จำต้องขอมีภรรยาใหม่เพิ่มอีกคน เพื่อสามารถมีลูกให้กับเขาได้ คนทั้งคู่ทะเลาะกันจนบ้านแตก มาลินีขอร้องสามีว่าอย่าทำแบบนี้ ขอให้นึกถึงจิตใจเธอบ้าง แต่ในที่สุดเขาก็พาภรรยาคนใหม่หน้าตาสะสวยเข้ามาอยู่ในบ้าน และวางท่าเป็นเจ้าของบ้านเสียเอง มาลินีต้องออกจากบ้านเหมือนคนไร้สติ เธอร่ำไห้กับเพื่อนสาวชื่อแก้ว จนน้ำตาแทบเป็นสายเลือด เธอบอกว่าถ้าเลือกได้เธอจะไม่ทำลายชีวิตน้อยๆของลูกคนแรกของเธออย่างเด็ดขาด เพราะมันทำให้เธอเหมือนตกนรกทั้งเป็นเฉกเช่นทุกวันนี้ กรรมทันตาของคนสร้างกรรม รายการสองยามขอขอบคุณ ปารณี คัชพรผู้เรียบเรียง และขอให้ท่านผู้ติดตามรายการสองยามทุกท่านจงสร้างแต่กรรมดีเพื่อชีวิตที่ดีในวันข้างหน้าโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ